เอง
ครับ
นะคะ แล้วก็
อ่า
สำหรับท่านอื่นนะคะ ที่อาจจะให้แหวนให้สร้อยให้ให้รอยยิ้มส่งนิ้วโป้งนิ้วก้อยนะคะให้เป็นกำลังแรงใจ
เราก็ต้องการ ประกวดนี่ครับ
ครับผม
อันนี้เราไม่นับนะคะ
ธิดานพมาศน้อยครับ
ไม่นับไม่เป็นคะแนนนะฮะ
เราไม่นับนะคะ
มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะ
ของรางวัลขวัญใจชุมชนนั่นเองทุกท่านขาสามารถที่จะมา
โอ้ อันนี้มาเป็นกรรมการหรือขายดอกไม้ ขายดอกไม้
อ่าด้าน
ดอกแก้บาท
ด้านข้าง
ด้านข้างของเวที
ข้างเวทีนะคะ
สิบบาทให้กับไอ้เด็กน้อย
ด้านข้างเวทีนะคะก็จะมีนะคะให้ทุกท่านนะคะได้มา
รางวัลขวัญใจใช่ไหม โอเคมีทั้งหมดจังเบอร์
สนับสนุนค่ะน้องๆหนูๆค่ะหนูน้อยนพมาศปีนี้มี
สิบห้าเบอร์ ห้าหมู่บ้านโอเคครับโอ้น่ารักสวยกันทุกคนเลย
สิบห้าคนด้วยกัน
กรรมการกันครับ
นะคะ
ก็ตอนนี้นะครับไม่ต้องรอนะครับใครอยากจับจองนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับระหว่างนี้นะฮะ
นี่รางวัลโอเคครับ ตอนนี้เป็นกรรมการ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เตรียมแบงค์ร้อยแบงค์พันนะครับแบงค์
โอเคครับ สวยทุกคนนี่กรรมการเนี่ย ประกวดอะไรเดิงครับมีประกวดอะไรเดิง
ต่างๆนานานะครับมาร่วมนะครับซื้อ
มีประกวดกระทง
ฮะ
ดอกไม้ได้เลยนะครับตรง
มี
หนูน้อยนพมาศค่ะ
ข้างเวทีของเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการนะครับดอกไม้ให้ท่านอยู่
โอเคครับมีอย่างเดียวประกวดอย่างเดียวใช่ไหม
มีประกวดสองอย่าง
นะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะค่ะแล้วก็เชื่อว่า
คือประกวด หนูน้อยนพมาศกับประกวดกระทง
ทุกท่านนะคะ
อ๋อกระทงอยู่ทางไหนทางนู้นเนี่ย
น่าจะพร้อมแล้วแหละเนาะ
กระทงเขาตัดสินแล้วค่ะ
ครับผม
อ๋อโอเค
เขาไปลอย
ครูเอ่อคุณ
ไปลอยแล้ว
แต่เขายังไม่ประกาศค่ะ
บอยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับ
อ๋อแต่ยังไม่
พร้อม
ลอยน้ำได้ด้วย
พร้อมค่ะ
โอเคครับตอนนี้กรรมการเนาะ
<laughs> พี่นิคมยังไม่พร้อมค่ะอยาก
ครับ
อ่าสวัสดีครับทุกคน
จะทราบนิดนึงนะคะ
ว่า
โอ้สวยๆทั้งหลาย
ประวัติประวัติ
ยังไงฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันลอยกระทง ทำไมเราต้องลอยกระทงนะคะ
สวัสดีครับ
มีประวัติความเป็นมายังไงคะ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับอ้าวสวัสดีอาจารย์
อ่ะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับเมื่อกี้สงสัยว่าทำไมต้องลอยกระทงใช่ไหม
สวัสดีครับ อันนี้เขามาเยี่ยมพี่น้องวัน
ใช่
แล้ว
นี้ครับ
ค่ะ
สงสัยด้วยไหมล่ะว่าทำไมต้องมีหนูน้อยในค่ำคืนนี้ด้วย
สวัสดีครับ
สงสัยค่ะสงสัยมากค่ะ
อ่ะถ้าสงสัยจะเล่าให้ฟังนะครับขอเล่าย้อนนะครับไป
พี่น้องเองมาส่งงานเต็มเลยครับ
อย่าย้อนอย่าย้อนนานนะคะมันจะดึกค่ะ
ตั้งแต่สมัย ครับนานนะ ย้อนไปตั้งแต่สมัย
ห้ามย้อนนาน ค่ะ
สุโขทัยนะครับ
อ๋อสุโขทัยค่ะ
ไทยเป็นราชธานีนะครับครับนางนพมาศนะครับถือว่าเป็นผู้ที่รูปโฉมงดงามนะครับเพียบพร้อมไปด้วยกิริยามารยาทนะครับมีความสามารถด้านอักษรศาสตร์นะครับจนได้รับสมญานามสวยงามนะครับตลอดจนมีการขับร้องดนตรีที่มีความไพเราะสนอหูอย่างยิ่งแห่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์นั่นเองนะครับ
อ่า โอ้แล้ว อ๋อค่ะ
หญิงนะครับต่างก็ตกแต่งโคมชักนะครับโคมแขวนโคมลอยทั่วทั้งพระนครเลย
ครับ
อืม
และศพอย่าง
ครับบรรยากาศ
รื่นเริงนะฮะ
ค่ะ
เหล่านางสนมต่างๆก็พากันทำโคม ร้อยด้วยบุปชาตินะครับเป็นรูปลวดลายที่วิจิตรงดงามนะครับเพื่อเข้าประกวดแล้วก็นำไปลอยน้ำต่อหน้าพระที่นั่งนะครับถึงคราวที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะครับหรือว่านางนพมาศ
อ๋อ ค่ะ